Map ใน Roblox นะครับมีค่อนข้างมากมายหลากหลาย map กันเลยทีเดียว ซึ่งจะมีสักกี่ map กันนะครับที่จะเป็น map ที่ดี โดยวันนี้นะครับผมนะ AiMawin นะครับผมจะมาสรุปสิบอันดับ map แนว Toilet Tower Defense ที่ดีที่สุด ใน Roblox ณตอนนี้นะครับ โดยคลิปนี้นะครับผมนะจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับว่า map ไหนที่ดี map ไหนที่ไม่ดี โดยจะมีทั้งหมดสิบอันดับด้วยกันก็จะรวมมาหลากหลายแนวกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ซึ่งท่านผู้ชมนะครับก็สามารถเลือกเล่นตาม map ที่ตัวเองอยากเล่นได้ที่ผมจะทิ้งลิงก์แบบไว้ตรงได้ description นี้นะครับผมนะ ซึ่งแน่นอนครับบาง map อาจจะไม่ถูกใจ บาง map อาจจะถูกใจ หรือมี map อื่นๆต่อจากนี้ที่อยากจะแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกผมก็ได้เลยนะครับ ไปรับชมอันดับที่สิบกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับเป็น map ที่ทุกคนไม่น่าจะรู้จักกันนะครับ map Toilet Battleground ครับผมนะ map นี้เนี่ยจะคล้ายกับพวก Strongest Battleground หรือ map Battleground อื่นๆแต่จะมาในรูปแบบเหล่าโถส้วมและ skibidi นะครับผมนะก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ skibidi กับคาเมรานะครับเราต่อสู้กันนะครับเป็นการต่อสู้กันกด skill หนึ่ง skill อาร์ อี อะไรตามปกติเลยเหมือน map พวก Battleground นะครับแต่จะมาในรูปแบบของ Skibidi Toilet ซึ่งบอกเลยครับแบบนี้เนี่ยเล่นกับเพื่อนสนุกเล่นกับคนอื่นสนุกเดี๋ยวเราได้เบียวกันอย่างเต็มที่ใน map เหล่า Toilet Battleground นะครับอันดับที่สิบแบบนี้เนี่ยเป็น map ที่ทุกคนไม่น่าจะรู้จัก แล้วก็อยากให้ลองเล่นกันดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับที่ เก้า ใน map Bathroom Attack ใน map นี้นั้นจะมีความเป็น simulator นิดนึงผสมกับ map แนวจัดการเป็น wave wave โดยแบบนี้เนี่ยหลักๆ จะให้เราเนี่ยครับเล่นเป็น cameraman นะครับในการจัดการเหล่า toilet ที่จะโผล่มาเป็น wave wave นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับแนว simulator นิดนึงนะครับโดยเราจะต้องเก็บเงินนะครับในการซื้อตัวละครใหม่หรือว่าเก็บเงินซื้อของซื้ออาวุธในการจัดการเหล่า toilet ที่จะโผล่มาในแต่ละ wave นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยจากความนี้ความที่แบบเป็นความคลาสสิกใน Roblox นะครับเป็นความเหมือน simulator ใน Roblox ซึ่งบอกเลยครับว่าแบบนี้เนี่ยถ้าอยากเล่นแมนแนว map แนว simulator map จัดการเป็น wave wave เนี่ยขอแนะนำ map Bathroom Attack อีกหนึ่ง map เป็นไว้ในดวงใจของท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ แปด กันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม อันดับที่ แปดสำหรับ map แนวมุ้งมิ้งน่ารักทำโดย Developer คนไทยมี map ให้เลือกเล่นหลากหลายใน map นี้ โดยเรามีด่านให้เลือกมากมายเป็น Tower Defense ที่มีความมุ้งมิ้งและเกี่ยวกับเราทีวี Camera Speakerman และ toilet อีกหลากหลายมากมาย map นี้มีชื่อว่า ที วี Defense ครับผมนะ map นี้เนี่ยสร้างโดยคนไทยนะ ก็สนับสนุนคนไทยเล่นกันได้ โดยมีระบบต่างๆ มากมาย มี map ให้เลือกเล่นหลากหลาย ระบบ trade ระบบกาชา เป็นอีกหนึ่ง map Tower Defense นะครับที่เป็นของคนไทยซึ่งคนสนับสนุนอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนา แบบนี้จะดูทั่วไปคลาสสิกแต่บอกไว้นะครับว่าสนุกแน่นอน มีความแปลกใหม่ของ Tower Defense เพราะ map มากมายให้เลือกหลากหลาย เดี๋ยวเราไปดูอันดับต่อไปกันดีกว่าเลยนะครับท่านผู้ชม อันดับที่เจ็ด map นี้เนี่ยคุณเคยสงสัยไหมครับว่าจะมี map ไหนเนี่ยที่ทำให้คุณได้เล่นเป็นเหล่าคาเมล่าหรือเหล่า toilet มาต่อสู้กันบ้างทำเหมือนสงครามเหมือนในการ์ตูนที่เราดูกัน แต่ตอนนี้มี map นั้นที่เป็น map เป็นความแห่งความเป็นจริงเรียบร้อยนะครับ map นี้มีชื่อว่า Toilet Massacre Toilet Massacre เป็น map แนว พี วี พี ต่อสู้นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องได้เลือกเลือกเล่นเป็นเหล่า toilet หรือเหล่าคาเมล่าเพื่อมาต่อสู้กันเหมือนดังในการ์ตูน บอกเลยนะครับแบบนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากมายตัวละครเลือกเล่นมากมายนะครับแล้วเราก็ต้องเก็บ point เพื่อนำไปแลกซื้อเหล่า toilet ต่างๆ หรือเหล่าคาเมล่าต่างๆ หรือถ้าแบบรวดเร็วที่สุดก็คือเข้ากลุ่ม นะครับมันจะมีกลุ่มสำหรับเกมที่ทำให้ได้เราเนี่ยได้รับตัวละครฟรีมาอีกหนึ่งตัวเพิ่มขึ้นมาบอกเลยครับแบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่สนุกมากๆ เล่นกับเพื่อนก็สนุก เล่นคนเดียวกับผู้คนออนไลน์ก็สนุกครับ ไปเล่นกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์ description เนี่ยจะอยู่ทิ้งไว้นะครับสำหรับอันดับที่ เจ็ด เดี๋ยวเราไปดู map ที่ หก กันเลยดีกว่า อันดับที่ หก map นี้นะครับเป็น map ที่เราจะได้สวมบทบาทการเล่นเป็นเหล่าคาเมล่าต่างๆ เพื่อต่อสู้กับเหล่า toilet ที่จะออกมาเป็น wave ๆเหมือนดั่งสงคราม map นี้มีชื่อว่า Bathtubs War เป็นแบบแนว wave นะครับผมนะเหมือน feel เราเล่นแบบพวก Plants versus Zombies หรือยังไงอย่างนั้น แต่เป็นเราที่เราจะต้องจัดการเป็น wave ๆโดยเราสามารถเลือกจุดเกิดได้นะครับว่าเราจะเลือกเกิดที่ไหน โดยเราเนี่ยก็สามารถต่อสู้กับเหล่า toilet มากมายนะครับโดยมีตัวละครให้เลือกเล่นมากมาย โดยเหล่าผู้นี้เนี่ยก็ต้องคอยจัดการคอยช่วยเหลือศัตรูคอยช่วยเหลือ ไม่ใช่ช่วยเหลือศัตรูสิจะช่วยเหลือศัตรูทำไมคอยช่วยเหลือเพื่อนของเราในการจัดการนะครับผมนะ โดยจะมีทั้งเลือกเป็นฝั่งฝั่งหลากหลายมากมายเลือกเป็นไททันเป็นคาเมล่าหรืออื่นๆ อีกมากมายแบบนี้ได้ทุกคนได้ลองเล่นบอกเลยครับเป็นแบบนี้เป็นอีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจในอันดับที่หกแบบนี้เนี่ย น่าสนใจ น่าลองเล่น มี quest ให้จัดการ มี Daily Quest มี quest มีการสุ่มอะไรต่างๆ นานา มีการเก็บเงินเก็บเหรียญเพื่อนำไปแลกซื้อตัวละครใหม่ๆ มากมายในเกมนี้ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ ห้า กันเลยดีกว่าครับว่าอันดับที่ ห้า เนี่ย มันจะดี มันจะสุดยอดขนาดไหนท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า คุณเคยสงสัยไหมครับว่าจะมี map ไหนที่มีอาวุธให้เราเลือกเล่น มี shop ให้เราเลือกซื้อ มีตัวละครให้เราเลือกใช้ และจัดการเหล่า toilet แบบสนุกๆไปพร้อมกับเพื่อนๆ หรือผู้เล่นภายในเกม map นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง map ที่น่าสนใจเพราะพอสมควรและมีตัวละครมีปืนมีอะไรอื่นๆอีกมากมาย และเก็บตังค์เก็บอะไรได้โคตรที่จะง่าย map นี้มีชื่อว่า Super Toilet Brawl บอกเลยครับแบบนี้เนี่ยจำลองการที่เราจะได้เล่นเป็นเหล่า Cameraman ในการเราจัดการเหล่า toilet โดยเราไม่ได้แค่เล่นแค่ Cameraman เท่านั้น เราเล่นทั้ง Cameraman Speakerman และ Speakerman หรือตัวอื่น หรือไททันอีกมากมายให้เราได้เลือกเล่น อย่างเช่นเห็นเหล่า Titan Drill Man นะครับจัดการเหล่า toilet ได้ราบเป็นหน้ากอง มีโหมดให้เลือกเล่นหลากหลาย อย่างเช่นตอนนี้เราเล่น Enhanced Mode ใน wave ที่ สิบเอ็ด อยู่ บอกเลยครับไม่ว่าจะต่อย จะตีจะกดโถส้วมให้มันตายลงไป ก็บอกเลยเป็น map ที่สุดยอดและมีหลากหลายเอามากๆ map Super Toilet Brawl ลิงก์อยู่ที่คำอธิบาย บอกเลยอยากลองเล่นก็ต้องไปกดเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่ สี่ กันดีกว่า แค่ ห้า อันดับแรกก็สนุกขนาดนี้ เดี๋ยวเราอันดูอันดับที่ สี่ แบบนี้สุดยอดจริงๆครับ อันดับที่ สี่ map นี้เนี่ยเป็น map ที่สุดยอดนะครับ เอฟเฟกต์อลังการ ตัวละครที่เลือกเล่นหลากหลายมากมาย พร้อม skill ที่แตกต่างกันในแต่ละตัวละคร เป็นจุดเด่นของ map นี้ที่มี skill หลากหลายมากมาย รวมถึง map และการเก็บเงินและการหาตัวละครที่ง่าย การสุ่มกาชาปองและอื่นๆ อีกมากมายใน map นี้ map นี้ชื่อว่า เอส ซี Block S Reboot map นี้เป็น map ที่ดีครับ โดยเราสามารถเลือกเล่นได้มากมายนะครับ มีตัวละครที่เลือกเล่นหลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเหล่า Cameraman Speakerman Speakerwoman หรืออื่นๆอีกมากมาย และไททันที่เลือกเล่น มี shop มีกาชาปอง ให้เล่นเล่นมากมาย ตัวละครที่เลือกเล่นมากมาย ผมอาจจะพูดผิดๆถูกๆไปบ้าง มากมายนะครับ ก็บอกเลยแบบนี้เนี่ยสุดยอดมากมายเลยนะครับผมนะ มีตัวละครไททันให้เลือกเล่นมากมาย Speakerman พร้อมกับ skill ที่แต่ละตัวที่ไม่เหมือนกัน แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบแนวเก็บ wave นะครับผมนะจัดการเหล่า toilet เป็น wave wave อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมก็กดซื้อไปนะครับ โดยจะมี skill ที่ warp ได้ นะครับ แล้วก็จะมีปืนให้ซื้อหรือเป็นอื่นๆอีกมากมายนะครับ บอกเลยครับมีมากมายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็น jetpack หรือการอัปเกรดเลือกเป็นไททันเนี่ยมาเลยแบบนี้เนี่ยสนุกมากๆครับผมนะ มีบอสแต่ละ wave ออกมา มีโหมดต่างๆมากมายในอนาคตนี่จะมีโหมด roleplay มีโหมดอื่นๆอีกมากมายที่จะเพิ่มเข้ามา future ในอนาคตบอกเลยครับเป็นอีกหนึ่งแบบที่มีความสุดยอดและแบบที่ดีมากๆ แบบนี้สำหรับคนไว้เล่นกับเพื่อนเซิร์ฟวีหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมนะบอกเลยแบบนี้สนุกจริงๆครับให้เราไปลองเล่นกันดูนะ map เอ ที Block A Reboot ไปเล่นกันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวลิงก์ผมจะแตะให้คำอธิบาย เดี๋ยวเรามาดู สาม อันดับสุดท้ายกันดีกว่านะครับครับท่านผู้ชมว่า map จะไปจะดีขนาดไหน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  map ต่อไปอันดับที่ สี่ คุณอยากเบียวเล่น Skibidi Toilet อย่างเต็มที่กับเพื่อนหรือไม่ map นี้เป็น map แนว roleplay ไว้เล่นสนุกสนุกกับเพื่อนกับคนออนไลน์ เหงาไม่มีใครเล่นด้วย ก็มาเล่นแบบนี้กันได้ map นี้ชื่อว่าตามตรงเลยครับ Toilet Roleplay โดยจะมีเหล่าตัวละคร Toilet เหล่าคาเมล่าอิงจากในการ์ตูนเกือบครบทุกตัวละครให้เราได้เลือกเล่น มี map ต่างๆนะครับ เป็นด่านเป็นฉากสถานที่ที่เหมือนกับของจริง โดยที่เราเนี่ยจะได้รับสวมบทบาทเล่นนะครับ โดยเราสามารถเบียวได้เต็มที่มีแอนิเมชันต่างหลากหลายมากมายในตัวละครที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันบินได้มันก็บินได้จริงๆ มีทั้งการยิงเลเซอร์ การใส่หมวกหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ ให้เราได้เบียวพร้อมกับผู้เล่นในเกมที่เล่นหลากหลายพร้อมที่จะเล่นสนุกไปกับเรานะครับ เราสามารถทำตัวเบียวอย่างนี้ได้เลยครับแต่ผมยิงแสงเลเซอร์ปิ้ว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 ไปนะครับผมนะหรือผมจะเล่นเป็นโหมดโกรธนะครับยิงแสงเลเซอร์ไปนะครับหรือว่าจะพูดออกมาหรือว่าจะกดใส่โล่นะครับหรือว่าจะใส่หมวกหรือว่าจะโหมดโกรธนะครับหรือจะปรับโหมดตามของจริงนะครับเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยมันพูดกับแล้วทำไมคุณถึงว่าแบบแสนพวกเขาอ่อนแอนะครับเห็นไหมมันพูดแล้วก็ยิงกลับใส่เราด้วยบอกเลยแบบนี้เนี่ยสนุกจริงๆครับเล่นกับเพื่อนก็ได้เล่นคนเดียวก็ดีเดียวได้เต็มที่เลยครับเดี๋ยวเราไปดู map สอง map สุดท้ายที่เป็น map สุดยอดของ toilet กันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมไปกันเลยครับ map ต่อไปเนี่ยคุณเคยเล่น Tower Defense แบบ Skibidi ที่ภาพสวยมากๆไหมครับ map นี้เนี่ยบอกเลยตัวละครหลากหลายมากมายมีทั้งตัวละครจากในการ์ตูนและตัวละครที่สร้างสรรค์ขึ้นมาเองตามเทศกาลตามมีมต่างๆ map นี้เนี่ยชื่อว่า map Skibidi Tower Defense ครับผมนะซึ่งบอกเลย map นี้เนี่ยสุดยอดมากๆครับผมนะมีทั้ง game pass ตัวละครต่างๆมากมายนะครับซึ่งแน่นอนครับผมนะว่าถ้าสมมติอยากได้ตัวละครหรืออยากได้ game pass เนี่ยบอกเลยร้านของเรา Fz Shop รับกด game pass rate เจ็ดทุก map นะครับรวมถึงขายตัวละครใน map Skibidi Tower Defense และ map Toilet Tower Defense และอื่นๆอีกมากมายเติม Robux ก็มี rate ห้ากิก game pass rate เจ็ด Robux กลุ่ม rate ห้าไปตามซื้อกันด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราหมดช่วงโฆษณาตะกี้นี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแบบนี้มีอะไรดีนะครับแบบนี้นี่มีโหมดต่างๆมากมายรวมถึงโหมด พี วี พี สู้กันระหว่าง unit ของเรานะครับและมีการอัปเดตที่บ่อยนะครับมีตัวละคร Exclusive มากมายหลากหลายน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูอันดับถัดไปกันดีกว่าท่านผู้ชมไปกันเลยครับ map ต่อมาเนี่ยสำหรับคนที่เล่น Roblox ทุกคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี เป็นอีกหนึ่ง map ที่คนเล่นเกือบหลักแสนเกือบทุกอัปเดต ตอนนี้ก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ แบบนี้มีชื่อว่า map Toilet Tower Defense เป็น map คลาสสิกเกี่ยวกับ Skibidi ที่เปิดมายาวนานหลายเดือน น่าจะครบปีแล้วนะครับจากการที่เหมือนแบบนี้มาบอกเลยเป็นความคลาสสิกของเรา toilet นะครับผมนะที่เราจะได้เล่นสวม unit เป็นเหล่า toilet ในการจัดการเหล่า Skibidi แล้วก็มีอีเวนต์ต่างๆ มากมายในทุกอัปเดตเปลี่ยนอัปเดตตลอดไม่มีเบื่อกันเลยครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมีกาชาสุ่มเดี๋ยวผมจะลองซื้อมาสุ่มเล่นๆดูนะครับบอกเลยครับ map นี้เนี่ยเป็น map แนว Toilet Tower Defense map แนว Tower Defense ที่ดีมากๆนะครับหลากหลายคนเนี่ยรู้จักและถ้าอยากซื้อตัวละครเนี่ยก็อย่างที่ผมโฆษณาไปแล้วตะกี้นี้นะครับร้าน Fz Shop ขายตัวละครของ map Toilet Tower Defense ครับเป็นหนึ่ง map ที่ดีจริงๆนะครับโอเคครับสำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันเนี่ยขอท่านผู้ชมนะครับเสนอความคิดเห็นมาได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย see you again ครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามผมมาตลอดนะครับจุ๊บจุ๊บมั่ว